ไม่รู้ว่าจะต้องเข้าข่ายพยายามฆ่าหรือเปล่านะคะมากับแบบสองคนขี่บิ๊กไบค์กันมาค่ะแล้วก็ไปรุมทำร้ายผู้ชายอีกหนึ่งคนค่ะทำร้ายเขาจนกระทั่งสลบเหมือดกลางถนนแต่ยังไม่จบยังไม่หนำใจค่ะสลับกันเตะหัวแบบซ้ำๆแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมคะโหดเหี้ยมเหลือเกินดูคลิปกันหน่อยค่ะ โหดเหี้ยมมาก
เขานอนแบบไม่รู้สึกตัวแล้วมั้งนะ
เขาสลบไปแล้วค่ะเขาสลบไปตั้งนานแล้วด้วย
ยังเตะอยู่
ยังสลับกันเตะคนนี้เตะคนนั้นเตะมึงเก๋าเหรอมึงเก่งเหรอเขาฟังไม่รู้เรื่องแล้วค่ะเขาสลบไปแล้ว หนำใจก็ขี่มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์หนีกันไปสองคน นี่ เขาอาจจะเก่งกว่าก็ได้นะเพราะอะไรรู้ป่ะเขาไม่ได้มาแบบสองรุมหนึ่งไงตัวเองมาสองคนตัวเองก็ชนะอะเนาะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นค่ะที่ซอยกรมที่ดินหกหนองปลือชลบุรีตีหนึ่งของค่ำคืนที่ผ่านมา แล้วคนที่ถ่ายคลิปได้แหมรู้สึกอายจังเลย นักท่องเที่ยวต่างชาติค่ะ
โอ้โหฮะ
เขาถ่ายคลิปไว้ได้นะคะ คนบาดเจ็บชื่อว่าสุทธิพงศ์อายุยี่สิบเอ็ดปี นี่ คนที่เห็นเหตุการณ์เนาะเขาไม่กล้าไปช่วยแต่ว่าเขาก็แจ้งตำรวจแล้วก็แจ้งกู้ภัยก็เข้าไปปฐมพยาบาลใบหน้านี้ปูดบวมเลยนอนร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดอยู่ที่พื้นถนนนี่แหละค่ะ กู้ภัยปฐมพยาบาลเสร็จก็นำตัวไปส่งโรงพยาบาล คนที่เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังว่าผู้ชายสองคนเนี่ยโอ้โหสักเต็มตัวเลยนะขี่บิ๊กไบค์มาถึงจอดเลย เมื่อเจอกับคนเจ็บก็เข้าไปทำร้ายเขาทันทีเลยนะคะเขาสู้ไม่ได้หรอกเพราะมารุมเขาไงเขาก็ล้มลงไปนอนแน่นิ่งกับพื้นสลบไปเลยอะค่ะทั้งสองคนก็ผลัดกันเตะแบบซ้ำๆที่หัวอย่างโหดเหี้ยมถามว่าตอนนั้นน่ะมีใครไปช่วยไหมเขาบอกเขาไม่กล้าแล้วคนเห็นเหตุการณ์เป็นผู้หญิงแบบนี้ใครจะกล้าเพราะว่าอะไรคนก่อเหตุสองคนนั้นตะโกนสั่งห้ามใครห้ามยุ่งแบบนี้ได้แต่ยืนมองแล้วก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจกันไปอ่ะฟังกันหน่อยค่ะคนเห็นเหตุการณ์ค่ะ
เขาน่าจะมีอาวุธในกระเป๋านะเพราะเขาบอกว่าใครห้ามยุ่ง เขาชี้หน้าทุกคนว่าห้ามยุ่งเลยไม่มีใครกล้าช่วยโอ้ยเขา โหดมากอ่ะโหดอ่ะสงสารน้องเขากลัวเขาไม่รอดเนาะ
โหดมากโหดจริงๆคือเห็นคนสลบแบบนี้แล้วก็ยังแบบทำซ้ำๆมานะทีนี้นักข่าวของเราก็ไปถามคนในละแวกนั้นให้เหตุให้ให้เหตุการณ์แบบนี้มาว่าจริงๆแล้วก่อนหน้านี้นะคนบาดเจ็บอะค่ะก็คือสุทธิพงษ์อะนะเขามีปัญหาส่วนตัวกับเจ้าของอู่แห่งหนึ่งมาก่อนมีการโพสต์ข่มขู่ว่าจะทำร้ายบอกว่าถ้าเจอสุทธิพงษ์ที่ไหนจะจัดการที่นั่นแล้วมันก็เป็นจริงอย่างที่เขาว่า ล่าสุดตำรวจสภ.เมืองพัทยาค่ะบอกว่าไปสอบสวนละก็พบว่าคนก่อเหตุแท้ที่จริงแล้วรู้จักกับคนเจ็บนะเนื่องจากว่าเขาเป็นเพื่อนร่วมงานกันตอนนี้กำลังตามตัวค่ะมาสืบสวนสอบสวนนะแล้วก็จะต้องแจ้งข้อหากันต่อไปละค่ะ
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้างครอบคลุม